Oh yeah, the rhythm of my life. Won't you teach me how to love and love?
ในบรรยากาศยามเย็นบริเวณหาดปากเมงตรงนี้นะครับ เป็นบรรยากาศสบายๆเที่ยวทะเลกันนะครับ ในช่วงเวลานี้ขอเชิญนะครับน้องๆนะครับ นักวิ่งนะครับน้องๆพี่ๆนักวิ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ และพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่นะครับ การแถลงข่าวกิจกรรม BIKINI RUN Trang 2020 นะครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง การแถลงข่าวนะครับ BIKINI RUN Trang 2020 นะครับ เวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ในช่วงนี้นะครับ พี่ๆสื่อมวลชนและก็ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ สามารถที่จะเก็บภาพบรรยากาศภายในงานนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับทางการท่องเที่ยวนะครับ เรามีกิจกรรมที่เชิญชวนนะครับ ทุกท่านเลยนะครับย้ำว่าทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับเพียงแค่ โพสต์ภาพนะครับ 3 ภาพลงบน Facebook นะครับของตัวท่านเองนะครับ เป็นภาพบรรยากาศตอนนี้นะครับ 1 ภาพ ภาพบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ 1 ภาพ แล้วก็ภาพบรรยากาศงานเลี้ยงภายในงานอีก 1 ภาพนะครับ อัปโหลดนะครับลงบน Facebook ของตัวท่านเองนะครับ ท่านใดนะครับ หรือโพสต์ของท่านใดที่มียอดไลค์ยอดแชร์เยอะสุดนะครับ ก็รับไปเลยกับกระเป๋าเดินทาง
BIKINI RUN Trang 2020 นะครับชื่อนี้แค่ฟังชื่อ ก็ตื่นเต้นเร้าใจพอสมควรนะครับท่านครับ BIKINI Run เราจัดเมื่อปีที่แล้วโดยการ ความร่วมมือของคนที่เรามาร่วมแถลงข่าววันนี้รวมถึงท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม นะครับ ได้ช่วยกัน รังสรรค์กิจกรรมปีที่แล้วนะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยท่านครับเหลือเชื่อว่าเราจัดแล้วเนี่ย เราคาดว่าจะมีคนวิ่งประมาณสัก 400-500 คนนะครับเรากะว่ามีคนไทยมีคนต่างชาติตอนนั้นโควิดยังไม่มาเท่าไหร่นะครับยังไม่มานะครับปรากฏว่าปีที่แล้วครับ BIKINI Run ของจังหวัดตรังนะครับเป็นพันคน
ทีนี้เราได้มีพันธมิตรเพิ่ม จากเมื่อก่อน2สมาคมกับหน่วยงานของราชการ แต่ปีนี้เรามีสมาคมเพิ่มมาอีกหนึ่งสมาคม คือสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวหาดปากเมงที่เป็นหน่วยงานหลักที่มาดูในหาดปากเมงเรื่องอาหารการกินเรื่องสถานที่ตรงนี้ต้องยกให้กับสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวหาดปากเมงเลยครับ
มาท่องทะเลตรังหรือมาลิ้มรสอาหารทะเลนะครับ ในบรรยากาศชิลๆที่ท่านเห็นนะครับ ยาม พระอาทิตย์ตก นะครับ มีความสวยงามนะครับ ท่านไม่ผิดหวังนะครับ ชาวหาดปากเมงและชาวตริสิเกานะครับ พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่าน หวังว่านะครับท่านคงจะมาเยือน เราในวันที่ 28 นี้ครับ ขอบคุณครับ
เราก็มีการันตีเรื่องของฝากของตรังเนี่ยหนึ่งเป็นของสด แล้วก็ของอร่อยหมูย่างข้าวใหม่ โดยเฉพาะหมูย่างเนี่ย เราก็ได้คุยกัน ที่ริมฝั่งที่เขาขายริมถนนเนี่ยนะบอกว่าหนึ่งณช่วงนี้เนี่ย หมูย่างเขาขายหมดเพราะนั้นไม่มีของเก่ามีแต่ของใหม่นะครับเพราะว่าช่วงวันหยุดยาวเนี่ย หมูย่างเนี่ยยังไงก็ไม่พอนะครับเพราะนั้น ถ้าท่านมาก่อนเนี่ยท่านก็อาจจะไปจองไว้ก่อนแล้วก็กลับไปรับตอนเย็นถ้าท่านมาวิ่งตอนเย็นท่านจะไม่พักเนี่ยท่านก็ไปจองไว้ตามร้านต่างๆเนี่ยเขาพร้อมส่งอยู่แล้วนะครับอันนี้โดยเฉพาะของฝากก็มีหมูย่างและเค้กและก็ขนมต่างๆในเมืองตรังมีเยอะท่านก็สามารถไปดูทางเว็บไซต์ได้เลยนะมาเที่ยวเมืองตรังของฝากเนี่ยขึ้นพืชเลยทุกร้านเรามีทุกสายมีทุกร้านทุกสายนะครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ เราทำหน้าที่ด้านการประชาสัมพันธ์และการตลาด ซึ่งในวันนี้นะคะ ทุกท่านที่มาเนี่ยนะคะ ทุกคนคิดว่าจะเก็บภาพให้ได้3บรรยากาศนะคะ ก่อนพระอาทิตย์จะตก ช่วงที่พระอาทิตย์ตก ช่วงที่จุดเทียน นะคะ เพื่อ light up บรรยากาศให้มันมีความสวยงาม อย่าลืมนะคะ ภาพที่ท่านถ่าย3บรรยากาศ ช่วยลงในโซเชียลของท่านเผื่อสาธารณะนะคะ1ไลค์ต่อ1คะแนน1แชร์3คะแนน แล้วเดี๋ยวเราจะประกาศผลชิงกระเป๋านะคะ เดินทาง ราคามูลค่า 2,000 กว่าบาท แล้วอีกใบหนึ่งราคา1,000 กว่าบาท แล้วมีของ ที่ระลึกสำหรับจากการท่องเที่ยวประเทศไทย แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ เรื่องของรางวัลไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่เรื่องที่สำคัญก็คือ การที่จะกระตุ้นให้คนเดินทางเข้าจังหวัดตรัง กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดตรังอยู่ในมือทุกท่านค่ะ